แรงนะเนี่ยเร่ง หนึบขึ้น อัตราการเร่งสูงมากขึ้นเมื่อกี้ เลี้ยวธรรมดาเมื่อกี้ดึงไม่ไหวหลุด แน่นอนมันก็ต้องมีพลาดกันบ้างใช่ไหมเออ มันเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไงเราไม่ได้ใช้มือโปรขนาดนั้น สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZOUL Channel วันนี้อยู่กับเราในเกม Racing Master Serve C ในคลิปนี้เราจะพาไปดูครับผม รถคันที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสยอดฮิตยอดนิยมกันนะครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่คันนี้ คันนี้ไม่ค่อยนิยม <laughs> ต้องคันนี้เลยครับ สี่ ซี นี่เลย Alfa Romeo สี่ ซี ซึ่งตอนนี้ทุกคนกำลังรู้สึกบอกว่ามันแรง มันเร็ว มันโกงไปไหมนะฮะ หรือว่ามันยังไงกันแน่นะครับ ความลับของมันคืออะไรนะ กับเจ้า สี่ ซี เจ้า สี่ ซี คันนี้ถือว่าเป็นรถที่บอกเลยว่าแรงนะครับ ถ้าเกิดใครสุ่มนี่ผมว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้ของผมเพชรเหลือน้อยมากเลยไม่รู้จะสุ่มดีไม่สุ่มดีนะครับ เดี๋ยวกำลังคิดอยู่ <laughs> กลับไปนอนคิดดูก่อน แล้วก็อีกคันหนึ่งที่แบบว่าต้องแรงครับ คือเจ้า R สามสิบห้า คันนี้ครับ วางเครื่องใหม่นะเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรใหม่ค่อนข้างที่จะแรงกันเลยทีเดียว นะครับ เพราะว่าในการแข่งขันแมตช์ไทยโอเพนนี่คืออาฟิกจับมาขับเป็นอันดับหนึ่งนะ นะครับผม ส่วนเจ้า Alfa Romeo นี่ก็ไม่น้อยหน้าแต่ถ้าอาฟิกจับ Alfa Romeo สี่ ซี มา อาจจะขึ้นอันดับหนึ่งหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ครับไม่แน่อ่ะโอเคครับ เรามาดูนะครับรีวิวกันว่าเจ้า Alfa เนี่ยเจ้า สี่ ซี คันเนี้ยเป็นยังไงกันบ้างนะ เจ้า สี่ ซี คันนี้ผมจะทำการปรับจูนไปอยู่ที่ แบบนี้ สอง สาม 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 สอง บางท่านก็อาจจะเปลี่ยนเป็นแบบศูนย์ถ่วงที่มีความ นี่สูงครับผมหนักสูงอาจจะต้องเน้นการเลี้ยว บางคนบอกว่ามันเหมาะกับการขับแบบกิฟได้ด้วย นะครับเพื่อนๆมันอาจจะไม่ได้ขับแค่แบบดริฟนะสามารถขับกิฟได้แต่ผมขับกิฟไม่ค่อยเก่ง แต่รู้สึกว่ารถนี้ขับกิฟได้ดีเพราะอะไรเพราะว่าค่า status มันขึ้นไปมันบวกไปตั้งเป็นเท่าไหร่ สิบสองจุดสาม ก่อน ถือว่าเยอะนะในการเลี้ยวด้วย อืม drift เพิ่ม อ่าผมผมลองสูตรนี้ สอง สาม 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 นะลองสูตรนี้ลองสูตรนี้ นะครับผมรถคันนี้เจ้า Alfa Romeo สี่ ซี คันนี้เป็นรถที่เหมาะกับการโค้ง เขาเลยแต่นิยมเอาไปขับกิฟก็มีแต่ผมขับไม่ค่อยเก่ง <laughs> ครับเป็นธรรมดาก็พอแล้วผมนะ แล้วก็เป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังนะครับผม status ตอนนี้จูนไปละมันเลยกระโดดมาตรงนี้ครับที่ อัตราอัตราการเร่งอยู่ที่ เก้าจุดสอง นะ ความเร็วสูงสุดตรงนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับตรงนี้ แล้วก็การเลี้ยวนี่เยอะมากเลยให้เยอะนะ สิบสองจุดห้า ก่อน ดิฟมุมแคบ สิบจุดเก้า แล้วก็ดิฟมุมกว้างอยู่ที่ แปดจุดสาม ซึ่งค่อนข้างที่จะเอ็นเอียงไปทางโค้งเดี๋ยวผมเลือกสนามเป็นสนามนี้นะครับ มาลองทดสอบกันเลย กับเจ้า ซี ซี อันนี้แค่ศูนย์ อี ซี ยู นะ นี่คือคาร์ดของเขานะครับผม ถ้าขับกิฟต์น่าจะขับดีนะแต่ขับไม่เป็นนะดิ อันนี้คือสำหรับคนที่ขับแบบอย่างผมคือขับไม่เป็นนะผมขับถนัดแบบเป็นดิฟซะมากกว่าโอ้เดี๋ยวก่อน คุมจังหวะไม่ค่อยดี แต่คือว่าค่อนข้างดีนะรถเขาดี คนขับเนี่ยไม่ดีเอง <laughs> เดี๋ยวต้องลองทำการชินมือก่อนเพราะกำลังเพิ่งทดสอบเพิ่งเทสนะครับกับเจ้าคันนี้ ซี ซี อืม อุ้ยเร็วนะศูนย์แค่ศูนย์ อี ซี ยู นะเนี่ย ทำไมมันแรงจัง โอ้ แน่ เอ้ยเอ้ยบอกไว้เลยว่า ค่อนข้างดีเลยครับคันนี้ โอ้โห ค่อนข้างดีเลยทีเดียวกับการเล่นของเจ้า ซี ซี นะครับรวมถึงการจูนนะครับไปที่ อ่าไปไหนนะจูนจูนจูนก่อนจูนที่สองสาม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 นะครับตรงนี้นะ โอ้โดดขึ้นมาเลี้ยวนี่คือกระโดดเลย ค่าไปที่หนึ่ง อี ซี ยู สาม อี ซี ยู ว้าวโหมัน มันขึ้นเหลืองขึ้นทองเลยเนี่ย ผมสามารถขึ้นทอง มันปรับไปที่ อ๋ออันนี้ถ้าเป็นหนึ่ง อี ซี ยู มันสุดตรงนี้แล้ว แบบนี้ไหม ไม่ใช่สุดสินี่ได้อีก ไปได้อีกครับตอนนี้ อู้ค่อนข้างที่จะสเตตัสพุ่งเลยนะเนี่ย เยอะเลย การเลี้ยวการเลี้ยวนี่หนึ่งแค่หนึ่ง อี ซี ยู การเลี้ยวนี่เขามาเป็นอันดับหนึ่งแน่นอนครับ การเร่งนี่อาจจะ ไม่เทียบเท่าพวก อาร์ เอส เซเว่น นะแต่ก็ถือว่าโอเคเลยอยู่ เอาลองไป test กันที่หนึ่งเมตรต่อนะหนึ่งเมตรต่อ สนามเดิม เรามาลองกันที่เจ้า สี่ ซี ในแบบหนึ่งเมตรกันดู คือถ้าเปิดเนี่ยเพื่อนๆอาจจะได้ ราวๆมีศูนย์เมตรเอ่อศูนย์ อี ซี ยู หนึ่ง อี ซี ยู สอง อี ซี ยู กันเพราะว่าน่าจะได้กันเยอะ แต่ส่วน สี่ ห้า อี ซี ยู นี่ก็ต้องลงลงอีกเยอะหน่อยลงทุนเข้าไป เฮ้ยโค้งดีนะเนี่ย นี่เลี้ยวแบบไม่กดดิฟ แน่ผ่านมาได้เลย ผมชอบดิฟมากกว่า ดิฟขึ้นแดงก็ เหมือนแรงไม่หายนะครับผมไม่ดับ แรงไปต่อได้ อันนี้รีวิวสำหรับคนแบบผมครับขับไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะ เพื่อนๆทุกคนน่าจะใช้งานกันแบบผมแน่นอน <laughs> สามารถเข้าโค้งดิฟแบบซ้ายขวาซ้ายขวาได้เลย อือแต่มีจุดหนึ่งที่ต้องระวังครับก็คือการเลี้ยวบางครั้งถ้าเกิดเรากดเลี้ยวแช่ไว้ อาจจะดูดเข้าด้านในได้ ดูดเข้าโค้งด้านในด้านในชนเลยมีเปอร์เซ็นต์อยู่เพราะว่าเวลากดค้างรู้สึกว่ามันดึงเข้าไป อืมหืม มาดีมาดีนี่ขนาดแค่หนึ่งเมตรนะ ต่อไปครับไปดูที่สามเมตรกัน ปรับแต่งด้วย เราจะปรับจูนไปแบบนี้นะอันนี้ผมจะปรับจูนในแบบ ของผมนะครับเป็นสอง สาม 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 สามนะ หลายๆท่านก็ใช้ตัวนี้หรือบางท่านก็อาจจะไม่ใช่อาจจะเป็นตัวนี้ครับผมสอง สาม สอง สาม สองตัวนี้ก็ได้ครับตัวนี้นะ เอาที่ถนัดครับบางท่านอาจจะเป็นแบบนี้ อย่างนี้นะครับอาจจะเอาเรื่องเลี้ยวออกนะครับ ตัดเรื่องเลี้ยวออกเพราะว่าให้มัน ไม่ค่อยเท่าไหร่ การเลี้ยวลดลงหน่อยนึงแต่ว่าก็ยังคง ของความสามารถในการดิฟการอะไรอยู่ไม่มีปัญหา อืม ตัวนี้ดู เลี้ยวเยอะนะเลี้ยวเยอะแต่ก็ต้องจังหวะดีๆนะแบบผมบางทีเลี้ยวแล้วมันดูดเข้าไป นะครับผมระวังเรื่องดูดตรงเนี้ยอย่างเดียวอ่ะดูดโค้งอ่ะ อืมโอ้สิบสามนะอืม นี่คืออันดับหนึ่งของเขานะในเรื่องการเลี้ยวนะ ถ้าเลี้ยวอันดับหนึ่งเยอะยิ่งเลี้ยวเยอะก็รู้อยู่ใช่ไหมครับว่ามันก็เหมาะตรงนี้นะถ้าตรงเนี้ยเยอะเหมาะกับการไปที่เล่นกิฟ ต่อไปนะครับมาทดสอบที่สาม อี ซี ยู กัน อี ซี ยู สาม แรงนะเนี่ยเร่ง หนึบขึ้น ว้าวโอเคเลยนะเนี่ย เลี้ยวไหวไหม หลุดหลุดหลุด แรงมันเยอะขึ้นอัตราการเร่งสูงมากขึ้นเมื่อกี้ เลี้ยวธรรมดาเมื่อกี้ดึงไม่ไหวหลุดไป อ๋อ หลุดโดนยอดหญ้า แต่ก็กลับมาได้นะ อืมอันนี้คืออุปสรรคนะครับที่จะเจอนะฮะ แน่นอนมันก็ต้องมีพลาดกันบ้างใช่ไหมเออเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไงเราไม่ได้ใช้มือโปรขนาดนั้น ขึ้นแดงขึ้นปุ๊บแล้วก็ลงมาเร็วครับ ระวังระวังตรงนี้ดูดอืม นี่ไงทำได้ดีเลย เนี่ยขนาดว่าหลุดออกไปข้างนอกนะยังแบบกลับมาได้ เวลาโค้งยาวๆคุมได้ดี ดึงไว้ อืมเวลาก็เหมือนดีขึ้นเรื่อยๆ <laughs> มันก็ดีแหละเพราะมัน อี ซี ยู มันเพิ่มไง โอ้ความแรงที่แตกต่างนะสาม สามเมตรนี้เริ่มเริ่มต่างยาวเลย แต่จากศูนย์ อี ซี ยู ไปหนึ่ง อี ซี ยู ก็เริ่มโอเคแล้วนะครับผม ต่อมาเรามาดูที่ห้า อี ซี ยู กัน โอ้มัน เลี้ยวไปอยู่ที่นู่นเลยเหรอ สิบสามจุดเก้า เลยเหรอ แบบนี้ สามจุดเก้า แบบนี้แล้วก็ อ๋อความเร็วมันเพิ่มขึ้น นะครับ รู้สึกว่าจะได้ความเร็วเพิ่มขึ้นอัตราการเร่ง น่าจะคงที่นะ สิบเอ็ดจุดสอง นะอ่ะเดี๋ยวดูตัวนี้ สิบเอ็ดจุดสอง ถ้าสามเม็ด นั่นเป็น สิบ สิบจุดสี่ เพิ่มขึ้นมาครับ ไม่ไม่ได้คงที่จากนี่มา ขยับขึ้นมา อืม มันเพิ่มอัตราการเร่งมา แล้วก็ความเร็วสูงสุด ทำให้เวลาเข้าโค้งเริ่มอาจจะ มีช่วงบางช่วงอาจจะสะบัดหรือดูด ไม่ใช่สะบัดดิดูด ดูดเข้าวงใน อาจจะชนได้ ต้อง ต้องคอยดูดีๆ ห้าเมตรครับ โว้วเลย โอ้ถึงร้อยเร็วมาก ถึงสองร้อยพูดผิด โค้งไป อ่า ผมชอบ ชอบตรงที่แบบ ถึงแม้เลี้ยวจะ ค่อนข้างที่จะนี่หน่อย คือขึ้นแดงแล้วมันไหลได้อะเพื่อนๆ มันเหมือนสไตล์พวก อาร์ เอส เซเว่น น่ะ เนี่ย แต่มันไม่ได้เหมือน อาร์ เอส เซเว่น ที่แบบว่าไหลแบบยาวกว้างขนาดนั้นนะ มันขึ้นแดงแต่มันยังแบบยังไหลอยู่นะครับ ไม่ ไม่ได้แบบเครื่องดับไง แบบนี้ไง แดงแล้วก็ยังทำงานได้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ห้า อี ซี ยู ผมคงเปิดไม่ถึงอ่ะ แต่มา test test ให้ดูเพื่อนๆคนไหนที่จะเปิดเอา ห้า ซี ยู นี่ผมว่า คุ้มแล้วเนี่ย ตีวงกว้างตีวงกว้าง มาหัก โอ้ย อ่า ขับบ่อยๆ แล้วคุมจังหวะดีๆนี่ มีเอาเรื่องนะครับ โอ้ ทำได้ดี ทำได้ดีเลยทีเดียวครับกับเจ้า ซี ซี นะครับ เวลาผมอาจจะทำไม่ได้ค่อยเท่าเท่าไหร่นะฮะ อันนี้เรามารีวิวให้ดู น่านำมาใช้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังมีรถหนึ่งในเจ็ดคันที่ยังหาไม่ได้นะครับ ยังไม่ถูกใจนะครับ คันนี้อาจจะเป็นคำตอบให้กับเพื่อนๆ หนึ่งในเจ็ดนะครับ เอาเก็บไว้เป็นคอลเลกชันในนั้น เพราะว่าตอนนี้ก็รถยังไม่เยอะเท่าไหร่คลาสนี้ เก็บไว้ใช้งานได้ พอมีรถรุ่นใหม่ๆ ค่อยเปลี่ยนค่อย สลับไปก็แล้วกันนะครับ อย่าไปมัวแต่ว่ารอคันแรงๆคันข้างหน้านะ เพื่อนๆจะไม่ได้ขับซะดี เออเพื่อนๆจะไม่ยังไม่ได้จะไม่ได้ขับพอดีเลย มันจะเบื่อซะก่อน ไม่อยากให้เบื่อก่อน เดี๋ยวเบื่อ พอเบื่อปุ๊บแล้วก็คุณก็จะเลิกไป ใครขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมรับฟังนะครับในคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ZOUL Channel ของเราด้วยนะครับ เติมเกม Racing Master เชิญได้ที่ร้าน Z Gold TH มีลิงก์ด้านล่างนะครับ ทักไปหาแอดมินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยครับ แอดมินไม่อยู่สามารถโทรได้เลยครับ โทรไปหาปลุกเลย <laughs> โอเคนะครับผม ในคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ